การเผชิญหน้ากับอันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ทุ่นระเบิด เก้า ทุ่นใน ห้า วันที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ปัญหาทุ่นระเบิดที่เหลืออยู่จากอดีตยังคงเป็นอันตราย และเป็นปัญหาที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ทภ.หนึ่ง ได้รายงานค้นพบทุ่นระเบิดอีก สอง ทุ่นในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นครั้งที่ เก้า ในรอบ ห้า วัน สิบถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทุ่นระเบิดเหล่านี้มีสภาพพร้อมใช้งานและสามารถทำร้ายชีวิตผู้คนได้ทันที ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างรวดเร็ว แต่ที่น่าสนใจคือทุ่นระเบิดที่พบครั้งนี้เป็นชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ-2 ซึ่งมีลักษณะที่สามารถทำลายพื้นที่กว้างขวางและเพิ่มความเสี่ยงต่อชุมชนใกล้เคียงทั้งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งสองทุ่นอย่างเรียบร้อยตามขั้นตอนที่กำหนด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปในรอบ ห้า วันที่ผ่านมาทุ่นระเบิดที่พบมากถึง เก้า ทุ่นแบ่งเป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ PMN หก ทุ่น ชนิดระเบิดอยู่กับที่ MN เจ็ดสิบเก้า หนึ่ง ทุ่น และชนิดสะเก็ดระเบิด POMZ-2 สอง ทุ่น ซึ่งแต่ละชนิดมีลักษณะการทำลายแตกต่างกัน และต้องการวิธีการเก็บกู้ที่แตกต่างกันอีกด้วย คำถามที่น่าสนใจคือทุ่นระเบิดเหล่านี้มาจากที่ไหน และทำไมจะมีจำนวนมากถึงขนาดนี้ในพื้นที่เดียวกัน การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพียงอย่างเดียวพอหรือไม่ หรือเราต้องมีมาตรการป้องกันอย่างยั่งยืนมากขึ้น ขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง